ทีนี้ก็จะมี Pivot table อีกลักษณะหนึ่งก็คือจะเป็น Pivot table ที่เป็น Pivot chart ครับ Pivot chart นี่ก็คือ Pivot table นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามันมีการแทรกกราฟเข้ามาด้วยให้เราโดยอัตโนมัตินะครับแต่นี่เราจะทำ Pivot table เสร็จปุ๊บแล้วก็จะต้องไป แทรกกราฟด้วยตัวของเราเองนะครับ Pivot chart นี่ก็จะ สร้างกราฟให้เราพร้อมกันเลยนะครับ วิธีการก็เหมือนกันครับ เมื่อเราคลิกที่ Pivot chart นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเพื่อให้เราเลือกพื้นที่ที่จะออก Pivot chart แล้วก็เลือกตำแหน่งในการที่จะวาง Pivot chart นั้นนะครับ ผมก็ทำการเลือกนะครับ โดยกดปุ่มนี้ เลือกพื้นที่ครับ พื้นที่ที่ต้องการจะทำ Pivot chart ผมเลือกที่นี่นะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม แล้วก็วางไว้ที่ชีตเดิมครับแต่ของขยับนิดนึงขยับมาอยู่ที่นี่ นะครับ ขยับตำแหน่งนี้แทนนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคครับ เห็นไหมครับว่าจะสังเกตว่าตอนนี้นอกจาก Pivot table โผล่ขึ้นมาแล้วยังมี Pivot chart โผล่ขึ้นมาอีกนะครับ อีกที่หนึ่งซึ่งสามารถที่ จับขยับเลื่อนได้ตามความต้องการนะครับ ว่าเราจะไปวางณตำแหน่งไหนนะฮะ ตำแหน่งไหน สมมติผมวางไว้ด้านล่างก็แล้วกันนะครับ วางไว้ด้านล่าง นี่ครับ วางต่อกันจาก Pivot table ในส่วนของ Pivot chart นั้นก็จะมีในส่วนของหน้าต่าง สำหรับการกรองข้อมูลได้เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ซึ่ง รูปแบบก็จะคล้ายกันครับ รูปแบบก็จะคล้ายกันกับในส่วนของ Pivot table นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปิดไปนะครับ เพื่อที่จะใช้ในส่วนของ Pivot table แทน เพราะว่าเมื่อข้อมูลในส่วนของ Pivot table เนี่ยปรับเปลี่ยนไปเนี่ยในส่วนของกราฟก็จะปรับเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะฮะ อย่างเช่นว่าผมเอารหัสไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง นะครับไปที่นี่ นะครับ แล้วก็อัตราเงินเดือนไว้ที่นี่ ครับ เห็นไหมครับว่าจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ Pivot table ของเรา มีการแสดงผลนะครับ ในเวลาเดียวกัน Pivot chart ก็แสดงผลด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยุบไอคอนไปนิดนึงเมนูครับ ก็คลิกใช้เมาส์คลิกขวาเลือก Minimize นะครับ เพื่อได้เพิ่มพื้นที่ในการแสดงผลนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับกรณีที่ผมเคลื่อนย้ายตำแหน่งนะครับ ย้ายตำแหน่งมาอยู่นี่ เห็นไหมครับว่ากราฟก็จะเปลี่ยนไปตามรูปแบบที่เรา ปรับเปลี่ยนเห็นไหมครับโดยอัตโนมัตินะฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะเห็นว่าในตอนนี้ก็คือว่าแนวตั้งแนวส่วนของกราฟแท่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรหัสพนักงาน แล้วก็ในส่วน จัดอยู่ในหมวดหมู่ของ แผนกนะครับในตำแหน่งนะครับว่าในตำแหน่งธุรการมี 2 ท่านนะครับเป็นรหัสอะไรบ้างนะครับในแผนกบัญชีมี 3 ท่านเป็นรหัสอะไรบ้างแล้วก็เป็นอัตราเงินเดือนโดยรวมก็อยู่ในส่วนนี้นะครับในส่วนของกราฟนี่เมื่อเราคลิกที่กราฟนะครับก็จะมีในส่วนของ แท็บมาให้เรานะครับ3แท็บนะครับก็เหมือนการสร้างกราฟที่เราได้พูดคุยกันมาในหัวข้อก่อนๆนี้นะครับจะเหมือนกันว่าเราสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบนะฮะของกราฟการใส่เส้นการใส่สีสันการแสดงผลของกราฟ นะครับว่าจะเอากราฟแบบไหนอย่างนี้ผมทำเป็นลักษณะของ 3D ครับก็จะเป็นลักษณะงั้นรูปแบบ การแสดงผลเป็นอย่างไรมี layout มีเส้นมี grid มีลายของเส้นหรือไม่นะครับเป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับก็สามารถ เล่นได้ตามความต้องการนะครับเหมือนกับที่การใช้งานกราฟนะครับเพียงแต่ว่า เอาในส่วนของ Pivot table มาแสดงผลเพิ่มเติมด้วยนะฮะลักษณะนี้เมื่อมี Pivot table มีการปรับเปลี่ยนนะฮะข้อมูลในส่วนของกราฟก็จะปรับเปลี่ยนนะครับ การกรองข้อมูลนะครับก็เหมือนกันนะฮะเมื่อเรามีการกรองข้อมูลอย่างเช่นนี้ครับ อย่างเช่นนี่ผมกรองเฉพาะเพศชายนะครับผมกรองเฉพาะเพศชาย แล้วก็คลิกโอเคไปเห็นไหมครับว่ากราฟก็จะปรับเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติเลยซึ่งทำให้เราสามารถมองเห็น ภาพของข้อมูลได้ดีขึ้นนะครับนอกเหนือจากข้อมูลที่อยู่ในรูปของตารางนะครับ นี่คือเป็นในส่วนในเรื่องของ Pivot table นะครับซึ่งจะมีทั้งในส่วนของ Pivot table เองแล้วก็ Pivot chart นะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะใช้งานในเรื่องของการแสดงผลได้ดีขึ้นนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับว่าสิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดความรู้ไปเนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำงานในส่วนของ Worksheet นะครับว่ามีรูปแบบการทำงานอย่างไรนะครับการเคลื่อนย้ายการจัดเรียงข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับ การใช้สูตรต่างๆนั้นมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เทคนิคในส่วนของการ ใช้ฟังก์ชันกับสูตรนั้นเข้ามาผสมปนกันเป็นยังไงโดยหลักการก็คือพยายามที่จะให้ใช้ในส่วนของการใช้คำพูดเข้ามาก่อนนะครับเมื่อพูดแล้วเนี่ยในส่วนของฟังก์ชันต่างๆก็จะตามมาโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ในส่วนของกราฟในส่วนของ Pivot table นะครับ ก็คาดว่าสิ่งต่างๆที่ได้รับไปเนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านมากสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สำหรับผมศราวุธ สุทธิพันธ์ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ